ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสะพายข้างนะคะสะพายข้างแล้วก็คาดอกได้ของผู้ชายนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น2ซิปนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขาจะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ แล้วก็คาดด้วยสีครีมนะคะ แล้วก็สีคาราเมลนะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องแบบนี้ ก็เป็นผ้าลายซีสีกาแฟเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นหนังดำทั้งหมดเลยนะคะ ของตัวกระเป๋า ด้านฐานกระเป๋าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะไหล่สีดำนะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสายเขาจะเป็นสายสปอร์ตสามารถปรับระดับได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูนะคะ อันนี้นุ่นสะพายแล้วก็จะไซส์อยู่ประมาณสักคาดอกได้นะคะ ก็สามารถปรับขึ้นได้อีกแล้วก็ปรับลงได้อีก จะทำเป็นสะพายข้างสั้นหรือสะพายข้างยาว หรือลูกค้าจะทำเป็นคาดอก คาดเอว คาดหลัง คาดอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยเนาะ ทรงนี้ก็คือเขาทำได้หลายทรง แต่ว่าสายเขารุ่นนี้จะไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ทั้งสองข้างนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะคะ เรามาดูที่ช่องด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ แบบนี้หนึ่งช่อง แล้วก็มีช่อง ด้านหลังให้หนึ่งช่อง เป็นช่องแบบช่องยาวๆนะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูสิก่อน ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆเหมือนกัน เป็นช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไร แล้วก็มีช่องฝั่งนี้ให้อีกหนึ่งช่อง เป็นช่องแบบช่องยาวๆ เหมือนช่องด้านหน้านะคะ แค่นี้นะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องให้อีกหนึ่งช่อง ขอรูปก่อนนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็มีช่องให้อีกหนึ่งช่องนะคะ คือใบเนี้ย ใบเขาเล็ก ไม่ได้ใบแบบไม่ได้เล็กมากนะคะ แต่จุของได้เยอะนะ ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวใส่อะไรได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไซส์เขาจะใหญ่เนอะ ความยาวเขานะคะ ความยาวเขาประมาณ9นิ้วนะคะ ประมาณ9นิ้วเนอะ แล้วก็ความสูงของเขา ประมาณ6นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะ นิดๆนะคะ ประมาณ2นิ้วครึ่งนิดๆเกือบๆ3นิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้